สวัสดีครับ วันนี้มาดูหมายตกปลากดนะครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการกีฬาตกปลาท่านครับผม วันนี้ผมช่องนิลมังกร fishing ได้พาน้าๆมาตกปลายัง เป็นแม่น้ำกวงนะผมแล้วก็แถวๆบ้านครับผม เป็นฝาย กั้นน้ำนะครับผมก็ น้ำกำลังมานะผมก็ผมรู้ว่าวันนี้ จะมีตั๋วให้น้าได้ดูครับผมก็ มาลองดูครับว่าเพื่อจะมีปลากดให้น้าได้ดูนะครับผมบนคลิปนี้ <laughs> ก็หมายสวยครับแล้วก็วันนี้อาหารที่ผมใช้ก็เป็นอาหารมักนะครับผม ก็ กินค่อนข้างจะแรงหน่อยนะครับผมก็ เดี๋ยวไปรอรับชมกันได้เลยครับว่าวันนี้จะมีตั๋วให้น้าได้ดูครับผมก็ก่อนที่ผมจะไปตกปลานี่ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมน้า FC ทุกท่านที่คอยติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมานะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับว่าวันนี้จะมีตั๋วให้น้าดูครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วครับผม ก็ มันก็กินเหมือนกันครับ แต่ว่าวัดปฏิดมันครับผม ก็เดี๋ยว แค่มาแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวปะกัน ใหม่ครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดเก็บอย่างกลับบ้านแล้วผม ยุงก็นักครับผม ก็ จะได้ก็ฝากติดตามตัวนะครับผม ช่องนิลมังกร fishing นะครับผมก็ เดี๋ยวปะกันใหม่ครับ สวัสดีครับ